Cash My Bag ค่ะ เป็นไงบ้างคะกับธุรกิจนี้
วันนี้ก็แอบตื่นเต้นนิดนึง แต่เราก็อยู่ในวงการมา 17 ปีละ
ค่ะ
ปีนี้เข้าสู่ปีที่ 18 แล้วค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เติบโตมากขึ้น และก็เข้าใจวิธีการเขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้จ่ายของคนทั่วไปทุกวันนี้ก็คือจะติดภาพของความแบบใช้ชีวิตติดแกรมมีความ luxu แต่ในความ luxu นั้นน่ะมันแปลเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ ก็เลยอยากให้นึกถึง Cash My Bag เอาไว้ค่ะ
อะไรถึงทำให้เกิดธุรกิจนี้ขึ้นมา
อะไรที่ทำให้เกิดธุรกิจนี้ต้องเริ่มมาจากว่าวิกฤตทางการเงินของตัวเอง เริ่มต้นมาจากแบบว่า10 กว่าปีที่แล้วก่อนที่จะมาเกิดธุรกิจนี้เนี่ย เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่มีเงินณตอนนั้นคือธุรกิจเราล้มละลาย แล้วเรารู้สึกว่าเรามีอะไรที่จะขายได้ที่จะมาทำเงินได้ หันไปมองกระเป๋าแบรนด์เนมที่เราเคยซื้อไว้ที่เก็บไว้ในตู้ แล้วเราก็เอาไปขาย มันแปลเปลี่ยนเป็นเงินได้เพื่อให้เราต่อชีวิตมาได้ทุกวันนี้ ใช่ มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจที่เป็น Cash My Bag ขึ้นมาค่ะ
ซึ่ง Cash My Bag ก็มาต่อยอดกันแบบว่าให้ทุกคนวิ่งเข้ามาหาเรา
ใช่ใช่ ให้ทุกคนเข้ามาหาเรา เหมือนสมมุติว่าใครขาดสภาพคล่องทางการเงิน ก็ให้นึกถึง Cash My Bag บางคนอาจจะได้กระเป๋ามาที่แบบได้จากของรักของหวง แล้วก็ยังไม่ได้อยากขายมัน ก็เอามาฝากไว้ก่อนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดอกเบี้ยก็คือเท่ากับโรงรับจำนำทุกอย่างถูกกฎหมายหมด ใช่
หลายคน
ตรงนี้
เห็นว่าทาง Cash My Bag เองก็คือการันตีในเรื่องของการกำหนดราคาว่ามันยุติธรรมแน่นอน
ใช่ค่ะ คือเราจะไม่กดราคา เราจะดูราคาของ pricing ของตลาดว่า
ค่ะ
ตอนนี้ตลาดราคาอยู่ที่เท่าไหร่ เราก็จะดูราคาว่า เอ้ย ราคาสมเหตุสมผลกับตรงนี้ แล้วก็คุณสามารถเอาเงินก้อนนั้น แต่กระเป๋าใบนั้น หรือนาฬิกาชิ้นนั้น ของที่คุณรักชิ้นนั้น ยังคงอยู่กับเราไป อย่างเงี้ยค่ะ
การันตีเรื่องราคาเรื่องความยุติธรรมว่ามาตรฐาน
ใช่ ใช่ค่ะ มาตรฐาน ใช่ค่ะ
แล้วก็อยากจะให้พูดถึงความสบายใจให้กับลูกค้าที่กำลังจะอาจจะมาเป็นลูกค้าของ Cash My Bag
ลูกค้าก็อยากให้ลูกค้าทุกท่านสบายใจ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเข้ามาที่ Cash My Bag คุณสามารถได้รับเงินสด แล้วก็คืออนุมัติอะภายใน 1 ชั่วโมง ได้รับเงินสดไปในทันที แล้วก็กระเป๋าหรือสินค้าที่คุณมาฝากไว้จะถูกเก็บรักษาอย่างดี ก็คือว่าจะอยู่ในห้องนิรภัยที่แบบว่า1ต่อ1เลย แล้วก็คือจะดูแลอย่างดีสำหรับกระเป๋าชิ้นนั้นๆ
เหมือนทาง Cash My Bag ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของกับสินค้าทรัพย์สิน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ กับสินค้าทรัพย์สินของลูกค้าที่เอามาฝากไว้กับเราค่ะ
ทีนี้ทางนี้เดียค่ะมาร่วมงานเป็นไงบ้างคะวันนี้
ดีเลยค่ะก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาเราทำงานในวงการมาแบบเป็น20 ปี เราก็จะมีของแบรนด์เนมที่ทุกวันนี้ก็ยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเออบางทีเราก็อยากจะได้ชิ้นใหม่บ้างแหละเราก็อาจจะเอาของอันที่ไม่ได้ใช้แล้วบ่อยๆอะไรเงี้ยมาที่ Cash My Bag ก็ได้เราก็จะได้แบบไปดูใบที่เราอยากจะได้มาใช้มาอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าเป็นอะไรที่ดี เพราะว่าที่ผ่านมาก็มีหมดเลยนาฬิกาเสื้อผ้ากระเป๋าอะไรเงี้ยที่คิดว่าเออ มันก็สามารถเอามาให้ที่ Cash My Bag ได้ค่ะ
แล้วมุกล่ะลูก
ค่ะมุกว่าก็เหมาะกับคนที่ชอบแต่งตัวแล้วก็แบบชอบช้อปปิ้งเนาะบางทีเราไม่ต้องแบบเขาเรียกว่าไม่ต้องช็อปช็อปแล้วก็มาไว้ที่บ้านแบบเต็มไปหมดบางทีเราก็ trade ไปเรื่อยๆแล้วเพื่อได้ว่าแต่งตัวใหม่ๆได้เรื่อยๆด้วยค่ะ
เพราะสินค้าพวกนี้มันสามารถสร้างกำไรให้กับเราได้ด้วย
ใช่ค่ะราคาก็ขึ้นด้วยค่ะ
ใช่ใช่เป็นการ invest ได้ด้วย
พี่แมทธิวล่ะคะ
ครับผมก็ยินดีฮะกับCash Back นะครับก็เป็นธุรกิจที่เหมาะกับยุคนี้นะครับ
ค่ะ
ก็เห็นอยู่ว่าหลาย ๆ ท่านก็ชอบซื้อสินค้าแบรนด์เนมนะฮะบางทีก็ต้องมีการใช้เงินหรือจะนำเงินไปลงทุนในบางอย่าง แต่ก็ของก็ไม่อยากจะขายซะทีเดียว ก็นี่แหละฮะมาที่ที่เราไว้ใจได้แล้วก็ที่สำคัญคือได้ราคาตลาดไม่มีการกดราคาผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญก็เชื่อใจได้จริง ๆ ครับอยู่ในวงการมาขนาดนี้นะครับ ก็ว่างๆจะเดี๋ยวแวะมานะครับ
เดี๋ยว
ใช่แวะมาเหมือนกันค่ะ
ยินดีดูแลยินดีดูแล support
support ภรรยาใช่ไหมคะ
support support นะครับ
support support
เออเอาคุณพัด
สุดท้ายค่ะอยากให้พี่แพทช่วยฝากหน่อยค่ะมันตรงนี้มันตั้งอยู่ที่ไหนอะไรยังไงบ้างแล้วก็สามารถไปตามได้ที่เว็บไซต์หรือ Instagram ยังไงบ้างคะ
ได้ค่ะ ก็ยังไงก็ฝาก Cash My Bag ด้วยนะคะ ก็คือว่าบริษัทของเราออฟฟิศแล้วก็โชว์รูมเนี่ยค่ะ ที่สามารถที่จะเข้ามาซื้อขายแลกเปลี่ยนใดๆก็แล้วแต่เกี่ยวกับ Luxury Brand Name นะคะ ก็คือว่าบริษัทเราตั้งอยู่ที่แถวเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราค่ะ แล้วก็ติดตามช่องทาง Instagram IG Facebook TikTok ได้ที่ Cash My Bag ตรงตัวเลยใช่ค่ะ
อืม
มาที่ Cash My Bag ดีแน่นอน
มาที่ Cash My Bag ดีแน่นอนที่เดียวจบครบ
อืม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
สวัสดีครับ